ไม่เคยเดินทางแล้วรู้สึกตื่นเต้นขนาดนี้ปะเทียบกับ flight นี้คือเหมือนเป็นแค่น้ำจิ้มเพราะว่าเดี๋ยวต้องนั่งอีกสิบหกชั่วโมงทุกคน แทนแทนขึ้นมาแป๊บเดียวนะคะ ก็เห็นป้าย Hollywood Sign แล้วนะทุกคน
พอประตูออฟฟิศเปิดปุ๊บละค่ะทุกคนมีประมาณแบบสามสิบกว่าคนรออยู่ แล้วก็แบบสี่ชั่วโมงอะทุกคนคือตกใจมาก แล้วก็ติดต่อใช้มือถือไม่ได้เลยนะคะ
แล้ววันนี้นะคะก็บอกเป๊กก็กำลังจะไปตรวจโควิด test นะคะ เพื่อที่จะบินเนาะก็มันเป็นหนึ่งสิ่งนะคะ ที่เราจะต้องทำก่อนที่เราจะบินนะคะ โปรแกรมที่เราไปเลือกนะคะ ก็จะเป็น Fit to Fly เนาะมันก็จะมีการรวมการตรวจโควิด test แล้วก็มีออกใบรับรองแพทย์ให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะมันจะเป็นการตรวจโควิด test แบบ drive thru นะคะ ทุกคนก็ถือว่าค่อนข้างปลอดภัยนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องลงจากรถนะคะ
นานขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ได้ตรวจ drive thru COVID test เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนไปตรวจที่โรงพยาบาลคามิเลียตนะคะ ก็เป็นโปรแกรม Fit to Fly เนาะจะต้อง register ออนไลน์ก่อนนะคะ เพราะว่าเขานับเอ่อรับคนจำนวนจำกัดต่อวัน ซึ่งออกไปก็บินวันที่ ยี่สิบสาม ตอนประมาณตีสองเนาะแต่ว่าก็มาตรวจวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะเก้าโมงเช้าเพราะว่าต้องรอผลอย่างน้อยประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง ซึ่งผลนี้นะคะก็จะต้องเป็นผลตรวจโควิดภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนที่เราจะบินเนาะเพราะฉะนั้นก็คือยังทันอยู่นะคะ เข้าไปเนี่ยก็แป๊บเดียวนะคะ ให้เขาแยงจมูกนิดนึงก็เจ็บหน่อยนะคะ แต่ว่าก็แป๊บเดียวเองค่ะ แล้วเสร็จแล้วทีนี้ก็เดี๋ยวเขาจะโทรมาแล้วก็แจ้งผลแล้วเราก็มารับใบรับรองแพทย์นะคะ ฮัลโหลทุกคน และตอนนี้นะคะปอเป้ก็อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะคะ ก็เตรียมตัวจะเดินทางไปที่ลอสแอนเจลิสนะคะ คือเมื่อกี้ไม่สามารถถ่ายได้เพราะว่าก็ทำขั้นตอนต่างๆ แล้วก็ผ่าน immigration มานะคะ แต่ว่าที่ช็อกก็คือแบบมันไม่มีคนเลยอะแล้วมันโล่งมากๆ ดูร้านค้าทุกอย่างก็คือแบบปิดนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปดูกันว่าหลังจากช่วงโควิดเนี่ยที่เราไม่ได้เดินทางมาประมาณ สอง ปีกว่าแล้วนะ มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ ซึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือมันแบบโล่งมาก แทบจะแบบไม่มีคนแล้วก็ประตูทางเข้าก็คือเปิดแค่ประมาณ สองสาม ประตูเองนะคะ ไม่เคยเดินทางเรารู้สึกตื่นเต้นขนาดนี้ปะเพราะมันไม่เหมือนเดิมอะ
เนี่ยค่ะทุกคนก็ขึ้นเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ครั้งนี้ก็นั่งเป็น first class นะคะ เพราะว่าแบบรู้สึกว่าต้องการความ private มากๆ ด้วยโควิด แล้วก็ด้วยอะไรต่างๆเนาะแต่ว่าถ้ามาสองคนเนี่ยมันก็ได้นั่งตรงกลางมันก็แบบสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้ได้โอเค ก็ถ้าไม่รู้จักกันก็คือสามารถกั้นได้นะคะ แต่ว่าถ้ารู้จักกันก็คือเลื่อนลงได้เนาะก็อันนี้จะเป็นเครื่อง Boeing นะคะ เป็น standard มันก็จะแบบเหมือนเป็นห้องห้องหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวประตูมันจะปิดได้ตอนที่ take off นะคะ ก็ space ข้างหน้ามันก็จะกว้างขึ้น อย่างปกติ business มันก็จะแบบเหมือนวางกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ มินิบาร์ แล้วก็มีให้ชุดนอนนะคะ แล้วก็รองเท้าแตะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ ก็จะมีมาสอะไรต่างๆให้ แล้วก็จะมีแบบ toiletry ให้นะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบพวกแปรงสีฟันอะไรต่างๆ headphone ก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็จะ บินเป็นเวลา หก ชั่วโมงนะคะ เพื่อที่จะไปถึงดูไบ แล้วก็จากดูไบนะคะ เราค่อยไปที่ลอสแอนเจลิสนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราถึงดูไบแล้วนะคะ หลังจากที่เรานั่งเครื่องมาประมาณ ห้า ชั่วโมงกว่านะคะ ก็ไม่ได้ทำอะไรบนเครื่องเลยนอกจากนอนนะคะ ง่วงมากๆ ตอนนี้เราก็กำลังนั่งรถนะคะ เพื่อที่จะเอ่อไปต่อ connecting flight นะคะ แต่ระหว่างนี้มันก็จะมีเวลานิดนึงนะคะ ประมาณ สี่ ชั่วโมงนะคะ ก่อนที่เราจะนั่งเครื่องไปที่ แอล เอ ตอนนี้นะคะเป้ก็อยู่ที่ชั้นเอ่อ Duty Free Shopping นะคะทุกคน ก็สำหรับใครที่สงสัยว่าสภาพมันเป็นยังไงนะคะ ในช่วงโควิดบอกเลยว่าเอาจริงมันไม่ได้แตกต่างมากอะเหมือนก่อนหน้านี้ที่แบบมา transit ที่ดูไบบ่อยๆนะคะ ก็เป็นสภาพแบบนี้นะทุกคนมันก็มีคน เยอะอยู่นะ มีคนไปมาทางที่ตอนนี้แบบแค่แปดโมงเช้าเองนะคะทุกคน ตอนนี้ก็กำลังจะไปขึ้นเครื่องนะคะ จากที่นั่งมาจากไทยประมาณ หก ชั่วโมง แต่เทียบกับ flight นี้คือเหมือนเป็นแค่น้ำจิ้ม เพราะว่า เดี๋ยวต้องนั่งอีก สิบหก ชั่วโมงทุกคน ซึ่งยังไม่รู้เลยว่าอีก สิบหก ชั่วโมงจะทำอะไรบนเครื่อง แต่ว่าเดี๋ยวก็ไปดูกันนะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เดี๋ยวจะนั่ง First Class นะคะของ Emirates เอ สามแปดศูนย์ เนาะ ซึ่งจะบิน สิบหก ชั่วโมงใช่ปะมันเป็น flight ที่นานที่สุดสำหรับ เอ สามแปดศูนย์ เลยนะ เดี๋ยวไปดูว่า Facility มันเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะทุกคนก็ได้ขึ้นเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เครื่อง เอ สามแปดศูนย์ นะคะ จริงๆ layout จะเหมือนกับเครื่อง Boeing นะคะสำหรับ First Class แต่ว่าทุกอย่างก็จะดูใหม่มากขึ้นนะคะทุกคนแล้วคือเน้นความ private มากๆนะคะ แล้วก็จะมีส่วนของมินิบาร์นะคะที่อยู่ตรงนี้เลยก็กดได้ง่าย ๆนะคะ จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนี่อันนี้จะเป็นวิวจากด้านชั้นสองนะคะ เนื่องจากช่วงโควิดเนาะทุกอย่างก็คือจะแพ็คมาเรียบร้อยแล้ว จะมีส่วนของหมอนผ้าห่มนะคะ แล้วก็มีผ้าปูให้เรียบร้อยเลย แล้วก็ส่วนของเก้าอี้เนี่ยก็เป็นเบาะที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ ถือว่านั่งสบายมากเลย แล้วเดี๋ยวมันก็จะเลื่อนเป็นเตียงได้ด้วยนะคะ เขาก็จะมีบริการการแบบว่าปูเตียงนะคะ ก็จะมีแบบส่วนของโต๊ะเครื่องแป้งด้วย ก็เหมือนแบบเป็นกระจกเล็กๆ นิดนึงข้างหน้านะคะ นี่ปิดได้นะคะ แล้วเขาก็จะมีให้แบบพวก eye cream นะคะ facial treatment แบบง่ายๆบนเครื่องนะคะ นี่ก็จะเป็นส่วนของ toiletry bag นะคะ ที่ collab กับ Bulgari เดี๋ยวเราดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะมีน้ำหอมของ Bulgari นะคะครีมอาบน้ำนะคะ พวกแบบอะไรที่เราต้องใช้ในห้องน้ำเนี่ย lip balm ก็มีนะทุกคน แล้วก็มี hand sanitizer ให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีลิ้นชักนะคะที่เป็นโน้ตบุ๊กกว้างมากๆเลย พื้นที่เท้าก็คือแบบยืดตรงแล้วยังเหลือพื้นที่นะคะ พวก headphone อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะวางไว้ แล้วก็กระเป๋าเดินทางพวก hand carry ก็คือวางไว้ข้างหน้าเราเลย อันนี้ก็จะเป็นจอที่เราใช้ control ข้างหน้านี้ detail คือตรงพื้นอ่ะมันเป็นดาวอ่ะทุกคนที่เราบินไปแล้วมืดๆนะคะ มันก็จะเห็นสว่างๆ
Degrees Celsius. Please keep your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been switched off. If you have a connecting
Hello ทุกคนตัดภาพมาอีกทีนึงนะคะ ก็คือเช้าวันต่อมาแล้วนะคะ จากเมื่อวานนะคะที่ถึงแล้วเนี่ย ก็คิดว่าทุกอย่างจะราบรื่นนะคะ แต่ว่าก็เกิดเรื่องนิดหน่อยทำให้ภารกิจที่ plan ไว้จากเมื่อวานเนี่ยไม่ได้ไปตาม plan นะคะ เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อวานเนี่ยถึงที่นี่ประมาณแบบบ่ายสองครึ่ง แต่ในช่วงผ่าน immigration เนี่ยก็สแกนนิ้วมือแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ แต่ว่าไม่รู้ทำไมนะคะ การถ่ายรูปของเป้เหมือนมันไม่ได้ detect หน้า แล้วมันไม่ตรงกับ record ที่มีนะคะ ซึ่งเป้ก็เคยมาอเมริกาประมาณ สอง รอบแล้วเนาะ ทีนี้เนี่ยปัญหาหลักที่เป้ว่ามันทำให้เกิดเรื่องเนี่ย คือเขาก็ถามเป้ว่าเป้มาทำอะไร เป้ก็บอกว่าเป้มาหาญาตินะคะ แล้วก็มีตั๋วกลับแล้วเดือนหน้านะคะ ก็แจ้งเรียบร้อยนะคะ แต่สรุปว่าเขาถามไปว่าเอาเงินมาเท่าไหร่ ตอนนั้นเนี่ยพี่เป๋าก็คิวอยู่ข้างหลังนะคะ เป้ก็เลยบอกว่าเออเป้ไม่แน่ใจพอดีว่าเงินสดเนี่ยก็คือเก็บไว้กับพี่เป๋านะคะ ไม่รู้ว่าผิดพลาดตรงนี้หรือเปล่านะคะ แล้วก็ด้วยการที่ detect หน้าไม่ได้ เขาก็บอกว่างั้นเดี๋ยวจะให้ไปที่ออฟฟิศ ตอนนั้นก็ยังไม่ได้รู้สึกกังวลอะไรนะคะ แต่ปรากฏว่าพอประตูออฟฟิศเปิดปุ๊บละค่ะทุกคน มีประมาณแบบ สามสิบ กว่าคนรออยู่ แล้วก็มีเคาน์เตอร์ immigration ประมาณ เจ็ด เคาน์เตอร์เนาะ ตกใจมากทุกคน เพราะว่าเห็นที่นั่งทุกคนก็คือนั่งเบียดกันมากๆ เป้ก็เลยยืนรอประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ยังไม่มีการเรียกชื่อนะคะ หลังจากสองชั่วโมงผ่านไปอ่ะ ก็คือแบบหน้าใหม่หมดเลยนะคะ เป็นคนใหม่ๆที่เข้ามาเนาะ เราก็เริ่มกังวลแล้วว่าเขาทำพาสปอร์ตเราหายหรือเปล่าหรือยังไง แล้วก็ติดต่อใช้มือถือไม่ได้เลยนะคะ ก็คือรอไปประมาณ สี่ ชั่วโมงนะคะ กว่าที่จะถึงคิวเป้ แล้วก็เหมือนถามต่างๆนะคะว่ามาทำอะไร แล้วก็ถามถึงแบบธุรกิจที่บ้านทำอะไรเลยอะเอาง่ายๆก็คือเขาน่าจะมีการสงสัยว่าแบบเราไม่ได้มาท่องเที่ยวนะคะ เราอาจจะแบบอยากจะอยู่ที่นี่ทำงานต่อหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากไว้นะคะสำหรับใครที่มี plan ที่จะมาอเมริกามันอาจจะแบบไม่ได้ราบรื่นทุกครั้ง ยิ่งช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็เยอะขึ้นนะคะ เพราะว่าหลายๆคนก็คือมีจุดประสงค์ที่จะมาฉีดวัคซีนเนาะเขาก็จะแบบค่อนข้างเข้มงวดมากขึ้นสำหรับใครนะคะที่มาเนี่ยก็หนึ่งเราต้องตอบคำถามอย่างชัดเจน อย่างเช่นเขาถามว่าเงินมีเงินเท่าไหร่ เราควรที่จะบอกจำนวนเงินแบบจริงๆให้เขา เขาจะได้รู้สึกว่าโอเคเรามาที่นี่เราจะใช้จ่ายนะ ไม่ใช่แบบมาที่นี่เรามาทำงานอะไรอย่างนี้เนาะ คิดว่ามันคงเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ไปเข้าไม่ได้ แล้วก็แบบสี่ชั่วโมงอะทุกคนคือตกใจมาก จากตอนแรกถึง land ตอนบ่ายสองครึ่งนะคะ ออกมาอีกทีนึงนะคะ จะทุ่มนึงแล้วอะตอนที่มาถึงเนี่ยก็มี plan คิดว่าจะไปฉีดวัคซีนก่อน เลยเลื่อนมาเป็นวันนี้นะคะ วันนี้ก็เลยตื่นแต่เช้านะคะ ก็เดี๋ยวจะเตรียมตัวนะคะ แล้วก็กินอาหารเช้า แล้วก็ไปฉีดวัคซีนกันค่ะ
กำลังจะฉีดโดสแรกแล้วนะคะสำหรับไฟเซอร์ขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะทุกคนแค่มาแล้วก็ register ก็ฉีดได้แล้ว
Thank you.
Thank you.
ตอนนี้ตาพี่เป่านะคะ เขาฉีดแบบเร็วมาก
You guys look very excited, huh?
<laughs> นี่นะคะ ฉีดเสร็จแล้ว เข็มแรกของไฟเซอร์ <laughs> เจ็บไหม
ไม่ค่อยเจ็บ
ไม่ค่อยเจ็บแต่แบบตกใจอะเวลาเขาแบบปุ๊บ
ฉีดเร็วมาก
ฉีดเร็วมากแบบเดียว ก็ตอนนี้จะต้องเดินเล่นอยู่ตรงนี้ประมาณ สิบห้านาทีนะคะทุกคน ถ้าไม่มีอาการอะไรก็คือกลับบ้านได้ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกัน นี่นะคะ ฉีดวัคซีนเสร็จแล้ว ฉีดจากที่นี่ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคนก็แค่ register นะคะ แค่เอาแบบพาสปอร์ตให้เขานะคะ แล้วก็มันจะมีเคาน์เตอร์ที่เช็คอินโดยเฉพาะ ก็สะดวกมากๆเลย เอาจริงมันง่ายมากเลยนะ ก็ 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 นี่นะคะทุกคนตอนนี้โอไปก็กลับมาที่พักแล้วนะคะ หลังจากฉีดไปประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะ ถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีอาการอะไรนะคะ ทุกคนแค่รู้สึกง่วงนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เอ่ออาจจะแบบมีอาการหิวมากนะคะ เพราะว่ากินพิซซ่าไปห้าแผ่นนะทุกคน แต่ว่านอกจากนั้นก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะ แต่ว่าคิดว่ากลับมาพักผ่อนดีกว่าเนาะ เพราะว่าเวลาต่างจากไทยประมาณ สิบสี่ ชั่วโมงเนาะ ก็รู้สึกว่า body clock ของตัวเองยังปรับไม่ได้นะคะ ก็เลยรู้สึกว่ากลับมาพักก่อนสัก สองสาม วันนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe Jessiescape Channel นะคะ รอติดตามได้นะคะว่าคลิปหน้าปิ๊จะพาทุกคนไปที่ไหนค่ะ